รู้หรือไม่ ครูบาอริยชาติ อริยจิตโต วัดแสงแก้วโพธิญาณ เขียนอ่านแปลภาษาเหนือล้านนาโบราณ หรือที่เรียกว่าตั๋วเมืองได้ภายในคืนเดียว เรื่องมีอยู่ว่าในสมัยเด็กของครูบาอริยชาติ บ้านของท่านอยู่ใกล้วัดชัยชนะ ซึ่งครูบาจันติ๊บเป็นเกจิดังในสมัยนั้น ครูบาอริยชาติเป็นเด็กที่ชอบเข้าวัดเข้าวา ใจบุญสุนทาน สนใจฝักใฝ่ในธรรมตั้งแต่เด็ก ซึ่งก็มีเด็กหลายคนที่ครูบาจันติ๊บได้อบรมสั่งสอน แต่ในบรรดาเด็กๆ ที่มาเรียนกับครูบาจันติ๊บนั้น ครูบาจันติ๊บดูเหมือนจะปลื้มปิติกับครูบาอริยชาติอย่างยิ่ง โดยครูบาอริยชาติท่านเป็นเด็กที่นอบน้อมถ่อมตน ภาคเพียร ยังมีความสามารถเรียนรู้ศาสตร์วิชาที่ท่านสั่งสอนได้อย่างรวดเร็ว โดยสามารถเขียนอ่านแปลตั๋วเมืองที่ว่ายากนักยากหนาได้ภายในชั่วข้ามคืน เรื่องราวนี้ได้รับการกล่าวขานไปทั่วในหมู่สายเกจิเมืองเหนือล้านนา จนกระทั่งได้ยินไปถึงหูครูบาตัน ซึ่งในขณะนั้นครูบาตันได้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอสารภี ครูบาตันนั้นไม่เชื่อว่าจะมีเด็กที่มีความสามารถที่จะเรียนเขียนอ่านตั๋วเมืองที่ผู้ใหญ่นักวิชาการที่ว่ายากยากหนา ได้ภายในชั่วข้ามคืน ท่านจึงเดินทางมาพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง จนมาถึงที่วัดชัยชนะและได้เห็นกับตาเนื้อสองข้างของตัวเอง จึงเชื่อและชื่นชมเด็กชายว่าเป็นเด็กที่มีวาสนาธรรมเป็นอย่างมาก และยังได้มอบรางวัลให้เด็กชายเก่งหรือครูบาอริยชาติจำนวน 1,000 บาท ให้เป็นทุนการศึกษา ปัจจุบันครูบาอริยชาติ อริยจิตโต ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย และยังเป็นพระธรรมทูตของไทยในการเผยแผ่ศาสนาไปทั่วโลก